มีภาพยนตร์หลายเรื่องมากครับ ที่ตัวละครตัวนั้นนะครับได้รับการโปรโมทได้ขึ้นโปสเตอร์เป็นของตัวเอง ซึ่งถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้ดูหนังจริงแล้วไปเห็นตัวอย่างโปรโมทเรานั้นน่ะเราก็คิดว่าตัวละครตัวนี้ต้องเป็นตัวหลักแน่ๆแต่พอไปดูจริงๆเนี่ยไม่สมกับที่โปรโมทไว้เลยครับวันนี้ผมจะมาจัดอันดับกันครับมาดูซิว่ามีใครบ้างนะครับโจ๊กเกอร์จาก Suicide Squad หากคุณจำกันได้นะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าถูกโปรโมทหนักโคตรๆครับผมมีโปสเตอร์เป็นของตัวเองแถมยังมี teaser ตัวละครเป็นของตัวเองอีกด้วยไหนจะเซตภาพเบื้องหลังการถ่ายทำนะครับพอเราเห็นโปรโมทเนี่ยก็ชวนให้คิดเลยครับว่าโจ๊กเกอร์จะต้องมีบทที่สำคัญสำคัญของเรื่องอย่างแน่นอนครับแต่พอดูจริงโอ้โหโจ๊กเกอร์กูแม่งยังกะโจ๊กหมูบทไม่ต่างอะไรกับตัวประกอบครับโผล่มานิดเดียวแทนที่จะขโมยซีนครับแต่กลับไม่ขโมยซีนเลยครับกลายเป็นว่าเฉยๆค่อนไปทางมึงมาทำไมที่สำคัญครับพี่แกยังกลายเป็นเจ้าพ่อกวีเมืองไทยขวัญใจหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวครับผม คุณอยากฝากอะไรถึงคนไทยหน่อยไหมครับเลิกเอากูไปใส่คำคมได้แล้ว โลกจาก X-Men ภาค Day of Future Past เพื่อใครลืมไปแล้วนะครับโลกคือตัวละครหลักใน X-Men ภาคแรกเลยนะถึงแม้ว่าในหนังเธอจะโดน nerf พลังลงไปเยอะครับชนิดที่ว่าแฟนการ์ตูนส่ายหัวด่าว่ากากเลยครับและบทเธอในภาคหลังๆของหนังก็ไม่ต่างอะไรกับตัวประกอบครับผมโดยเฉพาะภาค Day of Future Past ที่มีการถ่ายรูปนักแสดงโปรโมทโปสเตอร์ตัวละครอย่างดิบดีครับแต่พอเราไปดูหนังจริงๆครับไม่รู้ว่าโลกไปหลบอยู่ที่ไหนซีนที่เธอถ่ายทำไว้นะครับถูกตัดฉากทิ้งไปครับและถูกไปใส่ใน ดี แอล ซี เสริมถ้าอยากเห็นเธอในเรื่องครับคุณต้องไปซื้อแผ่นเวอร์ชั่น Rogue Cut มาดูเรียกว่าอาการหนักเลยครับสำหรับตัวละครโรกโฟร์แมนจาก สี่สิบเจ็ด โรนินนี่ผมต้องไปค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมเลยนะครับว่าบทแกใน สี่สิบเจ็ด โรนินแกชื่ออะไรเพราะบทแกน้อยมากครับ เฮ้ยคนแปลกหน้า แกมาทำอะไรที่นี่นี่ครับบทพี่แกเป็นแค่นี้จริงๆไม่ใช่ตัวร้ายหรือตัวละครอะไรเลยโผล่มาแค่นี้ครับคือตดยังไม่ทันเหม็นเลยครับบทพี่แกหมดแล้วครับผมได้ถ่ายโปสเตอร์เนี่ยเคียงข้างคีอานูรีฟเลยนะครับสงสัยว่าผู้กำกับคงจ้างมาถ่ายโปสเตอร์เฉยๆมั้ง Men in Black International ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม Men in Black ภาคนี้ถึงเอาตัวละครเก่าๆนะครับมาขึ้นปกโปสเตอร์แต่พอเราเข้าไปดูจริงๆเนี่ยไม่สมกับที่เอาตัวละครเหล่านั้นมาขึ้นปกเลยครับยกตัวอย่างเช่นเจ้าหมาแฟรงค์นะครับที่ได้ขึ้นปกโปสเตอร์ภาค International แต่พอไปดูจริงๆเนี่ยโผล่มาแค่ฉากเดียวครับภาคนี้มันต่างจาก Men in Black ภาคสองนะครับ Men in Black ภาคสองแฟรงค์มันได้ขึ้นปกก็จริงแต่มันก็มีบทและส่วนสำคัญนะครับที่ทำให้หนังมีสีสันมากขึ้น
I just walked in to find you here with that sad look upon your face. I should have changed that stupid lock.
I should have made you leave your key.
คือมันเป็นหมาที่ได้ถ่ายโปสเตอร์โปรโมทแล้วก็มีบทขโมยซีนเด่นๆไง แต่พอมาภาคอินเตอร์เนี่ย โอ้โห ขึ้นปกซะใหญ่เวอร์ออกฉากเดียว ถึงแม้ว่าการมาของแฟรงค์จะโคตรไม่ make sense ก็ตามนะครับ เพราะว่าภาคอินเตอร์มันเป็นกลุ่มชายชุดดำจากสาขาอื่นใช่ไหมมันเป็นสาขาย่อยอ่ะไม่ใช่สาขาหลัก ไอ้แฟรงค์มันอยู่สาขาหลักที่อยู่ประเทศอเมริกา เหมือนจะเอามา service แฟนๆรุ่นก่อนเฉยๆแต่ทำบทเอามาไม่ดีครับ กลายเป็นยัดเยียดไปซะงั้น เช่นเดียวกับกลุ่มทหารหนอนครับผมที่เคยขึ้นปกภาครุ่นก่อนนะครับ และก็มีบทสำคัญในการช่วย Agent J กับ K กอบกู้โลกครับ มาภาคอินเตอร์ขึ้นปกเหมือนกัน ไม่ได้กอบกู้โลกครับ คือออกฉากเดียวมาเดินผ่านตัวนางเอก และไอซีนนี้เนี่ยมันอยู่ในคลิปโปรโมทหนังด้วยเพื่อ The Expendable หนังโคตรมหากาพย์รวมทีมดาวบู๊ครับ ที่มีเหล่านักแสดงดาวบู๊ชื่อดังร่วมแสดงครับ ซึ่งนักแสดงที่ร่วมแสดงก็จะมีโปสเตอร์เป็นของตัวเองนะครับ และตัวอย่างก็มีการโปรโมทนักแสดงเหล่านั้นอย่างเต็มที่ครับ แต่ปัญหาคือหนังมันกระจายบทไม่ดีครับ ใช้นักแสดงบู๊ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เพราะท้ายที่สุดมันก็จะไปเด่นที่ลุงแรมโบ้ไม่ก็เจสันยกตัวอย่างเช่นตัวละครเจ็ตลีที่เรียกได้ว่าภาค หนึ่ง กับ สอง เนี่ยพอมีบทให้พูดถึง แต่ภาค สาม เนี่ยกลายไปเป็นบอดี้การ์ดลุงคนเหล็กครับ เป็นตัวประกอบดีๆของเรื่องเลย ไหนจะตัวเทอร์รี่ครูซนะครับที่มีบทแค่ตอนแรกก่อนจะกลายเป็นผักนอนอยู่โรงพยาบาลโหมีอีกหลายตัวมาก ที่เรื่องนี้เอามาขึ้นปกโปสเตอร์ซะยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็มีโปรโมทในตัวอย่างซะดิบดี แต่พอเราจะเข้าไปดูดาวแอคชั่นที่เราชื่นชอบจริงๆนะ กลับกลายเป็นว่าทั้งทีมนะครับมันจะเด่นแค่ สองถึงสาม ตัวเองไรโน่จาก The Amazing Spider-Man ภาค สอง Amazing ภาค สอง ครับเป็นภาคที่จัดเต็มตัวร้ายแบบหนักๆ แน่นๆ เพราะในภาคนี้คุณจะได้พบกับอิเล็กโตกรีนกอบบินแล้วก็ไรโน่ไอตัวสุดท้ายนี่แหละครับที่แฟนๆบ่นกันครับมึงมาทำไม ตัวประกอบชัดๆครับไม่สมกับที่ขึ้นโปสเตอร์แล้วก็โปรโมทในตัวอย่างเลย ออกน้อยยังไม่พอบทเหมือนเอามาให้ไอแมงมุมยำซะงั้นอ่ะอิเล็กโตเอามาเป็นตัวร้ายหลักของเรื่องเอากรีนกอบบินเพื่อมาทำให้มีซีนที่เกวนสเตซี่ตาย แต่ไรโน่เนี่ยมึงเอามาขึ้นปกโปสเตอร์โปรโมททำไมถ้าบทจะถูกยำซะขนาดนั้น หนังมาเวลผมถามหน่อยครับกี่ครั้งแล้วที่เราโดนมาเวลหลอกครับผมผมยกตัวอย่างมาแค่บางเรื่องแล้วกันเช่น Iron Man ภาค สาม นะครับที่ในโปรโมทเนี่ยแมนดารินเป็นยังไงในตัวอย่างคือดูโหดมากครับแถมภาพโปรโมทเนี่ยก็ดูมีอำนาจดูมีพลังแต่พอดูจริงๆครับ ไอ้ซีนนั้นนะไม่ใช่แค่โรดี้คนเดียวที่เหวอคนดูยังเหวอเลยครับเป็นแค่ตะลุงติ้งตองที่ติดฟุตบอลน่ะมาเรื่องอะไรอีกกัปตันอเมริกา Civil War ไหมในหนังจริงหลายฉากนะครับไม่เหมือนกับตัวอย่างที่ทาง Marvel เขาตัดมาให้เราดูเลยครับหรือจะเป็น Avenger Infinity War เอาล่าสุดแล้วกัน Spider-Man No Way Home ครับเป็นไงครับคนที่ไปดูมาแล้วเราเข้าใจกันใช่ไหมว่ามันไม่เหมือนกับในตัวอย่างและนี่ก็คือเหล่าตัวละครที่โปรโมทดีแต่ฉายจริงคนละแบบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์รวมไปถึงกด subscribe ช่อง เจ ซี บี และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ เจ ซี บี
On track, now we gon' way up. W's as easy as a layup.